บ้านพร้อมสวนจังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงเล็กๆนะคะ 214 ตารางวา ติดถนนลาดยางตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ ด้านหน้าวิวภูเขาเลยค่ะ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะคะ นี่คือสวนนะคะ แล้วก็จะมีบ้านเป็นบ้านปูนชั้นเดียวหนึ่งหลังค่ะ บ้านเลขที่127หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ ตำบลหินตั้งนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก 214 ตารางวาราคาขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทนะคะ นี่นะคะแนวเขตของเราตรงต้นมะขามนี่ค่ะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียว บ้านสภาพดีมากๆเลยบ้านเพิ่งปลูกมา2 ปีนะคะ หน้ากว้างประมาณ 35 เมตรนะคะ เดี๋ยวพาชมในสวนก่อนแล้วค่อยไปชมในบ้านกันนะคะ ด้านหน้านี่เป็นขนุนนะคะ เป็นต้นขนุน อากาศดีค่ะ ได้วิวภูเขาชัดเจนมากๆเลยค่ะ ไปดูในสวนกันนะคะ เขตของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เสานี่ค่ะ ก็ไปตรงๆนี้เลยนะคะ มีมะยงชิดมะปราง มีทุเรียน ทุเรียนมี4ต้นนะคะ แล้วก็เงาะค่ะ ทุเรียนกำลังออกลูกเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูทุเรียนนะคะ 214 ตารางวาบ้านหนึ่งหลังค่ะ ผลไม้เต็มพื้นที่นะคะ 2,500,000 บาทนะคะ ซื้อวันนี้นะคะ <laughs> แถมทุเรียนเลยค่ะ นี่ต้นเงาะนะคะ น้ำประปาไฟฟ้าครบนะคะ บ้านเลขที่127ค่ะ ทุเรียนนี้1ต้น2ต้นนี้ก็ใช่ด้วยนะคะ ด้านหลังไม่ใช่นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นเงาะค่ะ นี่บริเวณด้านหลังบ้านนะคะ นี่นะคะ แนวเขตเราใช้ เนี่ยถุงปักไว้นะคะ นี่แนวเขต เป็นบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังอาจจะรกหน่อยนะคะนี่ถ้า ปรับเคลียร์ริ่งนะคะตัดหญ้าออกสวยเลยค่ะ บ้าน ยกพื้นสูงนะคะ ยกไปจากที่เดิม นี่ค่ะประมาณเกือบเมตรนะคะ เดี๋ยวไปดูบริเวณในบ้านกันค่ะ ท่านใดสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามนะคะเบอร์โทรค่ะ 0910096124 และ 0910139988 2เบอร์นี้เป็น ID Line นะคะ ต้นนี้ได้10 กว่าลูกเลยนะคะทุเรียน หรือจะต้องการแบ่งก็ได้นะคะเฉพาะบ้าน100 ตารางวานะคะ 1,650,000 บาทค่ะ เราไปดูภายในบ้านกันค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะคะเปิดร้านค้าได้เลยค่ะ ดูข้างบ้านก่อนนะคะ ปรับเคลียร์ริ่งแล้วสวยเลยค่ะ บ้านเพิ่งปลูกมา2 ปีนะคะเจ้าของอยู่กรุงเทพค่ะไม่ค่อยได้มาดูแลก็เลยต้องการขายนะคะ บริเวณด้านนี้นะคะก็ทำเป็นครัวไทยค่ะเป็นห้องครัวนะคะเป็นโซนซักล้างค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆเลยค่ะกว้างขวางนะคะ นี่นะคะไม้กิบเลยค่ะ ด้านหน้ามองเห็นวิวภูเขาเลยนะคะบ้านเลขที่127หันหน้าไปทางทิศใต้ค่ะ หลังคาสูงค่ะ น่าจะ4 เมตรกว่านะคะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ฝ้านะคะ เดี๋ยวดู อันนี้เป็นห้องโถงนะคะตรงนี้เป็นห้องโถงค่ะ เดี๋ยวดูห้องนอนห้องใหญ่ก่อน ตีฝ้าแล้วสวยเลยนะคะ บ้านยังใหม่อยู่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ นี่นะคะ นี่ห้องนอนห้องเล็กนะคะ ถัดมาก็ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ยังมีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะเลยนะคะ จะทำเป็นห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกห้องดูหนังฟังเพลงได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ เนื่องจากบ้านไม่มีคนอยู่นะคะ อาจจะ ดูรกนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนต่อเติมออกมาอีกค่ะทำเป็นระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็ปรับเป็นที่นั่ง ทานข้าวทานกาแฟนะคะ เห็นวิวภูเขาชมภายบรรยากาศภายในสวนได้เลยค่ะ นี่นะคะ 214 ตารางวา 2,500,000 บาท คุ้มค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ หรือต้องการแบ่งแค่เฉพาะสวนหรือเฉพาะบ้านได้นะคะ บ้าน 100 ตารางวา 1,650,000 บาท สวน 114 ตารางวา 950,000 บาทนะคะ